สวัสดีค่ะพี่น้อง Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ วันนี้พามาชมฝรั่งหงเป่าสือ ที่ Yaisom ซื้อต้นกล้าช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะ พี่น้อง ตอนนี้ติดหน่วยติดมากแล้วค่ะ ก็ติดดอกหลายรอบแต่ว่าสลัดดอกทิ้งเนาะ บ่ติดหน่วยนี่ ประมาณสิบกว่าลูกพี่น้อง สิบกว่าหน่วย หมากสีดา Yaisom หงเป่าสือ ฝรั่งหงเป่าสือ ก็ได้ต้นเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องลองปลูกเบิ่ง ยังไม่ถึงปี กำลังลอกคราบค่ะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยนะโมนี่ Yaisom เก็บไว้ตอนพี่น้อง ว่าจะขยายพันธุ์เอาเองเนาะ ดีกว่าซื้อเขา ปล่อยให้เขายาวแล้วก็ใหญ่กว่านี้แน่ Yaisom จะตอนเสียดายค่ะ ตอนไว้ ช่วงนี้ก็น้ำก็จากท่อที่รั่วนี่แหละก็เอาเอาท่อ พี วี ซี ผ่าครึ่งเนาะ ลองเปียกชุ่มตลอดค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิห่อแล้วแหละค่ะ เดี๋ยวแมงวันทองสิเจาะเนาะ เดี๋ยวจะเป็นหนอนไม่ได้กิน ต้นกะเพราก็มีนะคะ กะเพราม่วงค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ